เตรียมตัวยาที่ต้องมีเพื่อรักษาโควิดที่บ้าน ถ้าติดมาแล้วเนี่ยให้เชื้อไม่ลงปอด ต้องเตรียมอะไรบ้าง ห้ามทำอะไรบ้าง ถ้าเกิดไม่อยากป่วยนาน ถ้าไม่อยากแพร่ให้คนในบ้านนะครับ หมอโอ๊คไลฟ์สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ตอนนี้สูตรที่จะป้องกันโอมิครอนได้ดีที่สุด รวมถึงลดอุบัติการณ์การเสียชีวิต แล้วก็อาการหนักก็คือการฉีด mRNA ให้ครบ 3 เข็มนะครับ ก่อนที่จะรู้ว่าต้องกินยาอะไร ให้เช็คตัวเองก่อนว่า ถ้าเราติดเชื้อมาแล้ว ห้ามทำสิ่งเหล่านี้เด็ดขาดข้อแรกห้ามใส่รองเท้าเข้าบ้าน ถึงบ้านปุ๊บถอดรองเท้า แล้วก็หยิบรองเท้าไปไว้นอกบ้านตากแดดซะ ข้อที่ 2 ครับ ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราติดเชื้อ เราต้องแยกห้องกันอยู่เลย ข้อที่ 3 รู้ว่าเราติดเชื้อหรือตรวจ ATK เป็นบวก แยกห้องไม่ได้ ให้ไปเช่าข้างนอกอยู่สัก 10 วัน ถ้าทำไม่ได้เลย ก็ขอให้มีระยะห่างกัน หรือว่าไปหาผ้าม่านกั้นระหว่างกัน ข้อที่ 4 ถ้าติดเชื้อมาแล้ว ห้ามกินข้าวร่วมกันเด็ดขาดการกินข้าวละออง โดยเฉพาะโอมิครอนเนี่ยเขาแพร่ผ่านละอองฝอยเล็ก ๆ ได้ดีกว่าเดลต้าได้ดีกว่า 5-8 เท่า ดังนั้นห้ามกินข้าวร่วมกันเด็ดขาด ห้ามอยู่บ้านโดยที่ไม่ใส่หน้ากาก ห้ามทำให้บ้านอับ หมายความว่าเพื่อนๆต้องเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท ให้แสงแดดเข้า อย่าทำให้บ้านอับบ้านมืดเชื้อนะครับเขากลัวแสงแดดเขากลัวความร้อน กลัวอากาศถ่ายเท ถ้าให้ดีนะ เปิดพัดลมแล้วให้พัดลมเป่าออกหน้าต่างเลย อย่าเป่าผ่านเราไปที่ห้องส่วนรวมนะครับ ห้ามใช้อุปกรณ์ร่วมกัน ยาแยกกันเลย แยกช้อน แยกอาหาร จาน ชาม ช้อนส้อม สบู่ ขวดน้ำ แก้วน้ำ แยกกันให้หมดเลย ห้ามตรวจ ATK ให้กัน ต้องตรวจ ATK เองเท่านั้น เพราะว่าอะไร สมมติเราติดเชื้อ อีกคนนึงไม่รู้มีเชื้อหรือเปล่า ถึงเขาจะใส่แมสก็ตามเนี่ย แล้วเรามาแหย่โพรงจมูกเราก็อาจจะมีสำลัก อาจจะมีไอ ดังนั้นคนที่ตรวจ ATK ให้เราควรจะเป็นตัวเราเองนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยรู้ก่อนว่าอาการอะไรที่หนักจนต้องไปโรงพยาบาลนะครับ อันแรกหอบเหนื่อย หายใจไม่ออก หน้าซีด เวียนหัว หรือว่าหมดสติ เวียนหัวแบบเราไม่รู้แล้วว่าใครเป็นใคร ไม่รู้แล้วอยู่ที่ไหน ต้องรีบไปโรงพยาบาล อาการอันที่2นะครับ การวัดระดับออกซิเจนในเลือดต่ำกว่า 92 ลงไป จริงๆ ต่ำกว่า 96 ลงไปแล้วก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ถ้าต่ำกว่า 96 คือเริ่มไม่ดีแล้ว ปอดน่าจะมีพยาธิสภาพอะไรสักอย่างหนึ่ง ทุกคนนะตอนนี้นะครับควรที่จะมีเครื่องวัดออกซิเจน อย่าไปซื้อถูกๆนะแบบ 7 8 90 บาทเนี้ยไม่ work นะครับเนาะลองไปดูตัวอย่างของโอ๊คนะครับ พิมพ์ว่าออกนะครับ เพื่อนๆจะหาจากที่ไหนก็ได้ อันนี้ไม่ซีเรียสนะครับ แต่ขอให้มันมีคุณภาพนิดนึง ความดันตกหายใจไม่ออก ปากเขียวหน้าซีด เจ็บแน่นหน้าอก อยู่ๆก็ปวดหัวแบบหนักรวมกับอาการอ่อนแรง ชา แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกแบบนี้อันตรายนะครับ รีบไปพบคุณหมอ เพราะว่าไม่รู้ว่ามีลิ่มเลือดอุดตันไหม ไม่รู้ว่าเชื้อลงปอดหรือเปล่า ดังนั้นถ้ามีอาการที่ผมบอกมาห้ามนิ่งนอนใจ นะดังนั้นเรามาดูกันว่าทีนี้ยาต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับห้ามกินยาผิดประเภทหลายคนยังถ่ายรูปยาส่งมาให้ผมป่วยติดเชื้อโควิดไปซื้ออะม็อกซี่มากินได้ไหมซื้อซิโปรฟลอกซาซินมากินได้ไหมซื้อพวกเอริโทรไมซินไปซื้อพวกยาต้านปฏิชีวนะมากินได้ไหมไม่ได้นะครับคุณไม่ได้ติดแบคทีเรียแต่เพื่อนๆติดเชื้อไวรัสดังนั้นการไปซื้อยาลดอักเสบมาไม่ได้นะครับข้อที่2ยาสมุนไพรเนี่ยใจเย็นๆนะครับไม่ใช่เราป่วยเป็นโควิดแล้วเราไปจัดเต็มไปเอากระชายฟ้าทลายโจรรวมกันหมดเลยไม่ได้นะครับเรื่องของสมุนไพรต้องเช็คก่อนตับดีไหมไตดีไหมเรามีโรคอย่างอื่นอยู่ไหมแล้วสมุนไพรไทยเนี่ยบางอย่างมันตีกันด้วยอย่างเช่นกระชายขาวกับฟ้าทลายโจรนะครับไม่ควรกินร่วมกันถ้าจะกินสมุนไพรไทยกินทีละตัวอย่างเช่นกินยาฟ้าทลายโจรมีสารแอนโดรกราฟไลเม็ดละเท่าไหร่วันหนึ่งบวกลบคูณหารกันกินให้ได้อย่าเกิน180มิลลิกรัมกินเพียงไม่เกิน5วันแล้วให้หยุดเราก็ค่อยเปลี่ยนไปกินกระชายขาวสัก5วันอาทิตย์หนึ่งก็ได้แล้วก็หยุดน่าจะหายแล้วแหละถ้าเป็นนานกว่านี้ก็อาจจะต้องไปรับยาต้านมานะครับนะยาต้านไวรัสก็จะเป็นพวกฟาวิพิลาเวียหรือว่ายาต้านไวรัสโควิดพวกนี้นะครับข้อที่3ห้ามกินยาเบิ้ลโดสหลายคนบอกหมอปวดตัวมากรวมถึงหลังฉีดวัคซีนด้วยหลายคนปวดมากแล้วก็เบิ้ล2เม็ดไม่เอาถ้าเกิดเราติดโควิดให้หายาพารานี่นะเพื่อนๆครับเขียนว่าพาราเซตามอลบ้านๆเลยนะครับบ้านๆนะจดโดสด้วยถ้าคุณกินพาราเบิ้ลโดสบางคนหนัก50แต่กินพารา2เม็ดทุกๆ4ชั่วโมงวันหนึ่ง24เม็ดเกินไปนะครับ1วันห้ามเกิน8เม็ดโดสพาราสำคัญมากกินเยอะตับอักเสบโดสพารากินยังไงหนัก50กิน1เม็ดทุกๆ4ชั่วโมงหนัก100กิน2เม็ดหนัก75กิโลเหมือนหมูกิน1เม็ดครึ่งกินพาราก่อนเลี่ยง NSAID NSAID คืออะไรคือพวกนี้นะครับไม่ได้บอกว่าห้ามกินนะแต่ว่าถ้าไม่ได้แพ้พารากินพาราก่อนถ้าแพ้พาราแล้วติดโควิดปวดหัวมีไข้ค่อยมากิน NSAID NSAID เนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ต่อไตและต่อตับเรารวมถึงกระเพาะอาหารเรามากกว่าพารา NSAID มีอะไรนะครับไอบูโพรเฟนนาพ็อกเซนเซเลเบรกอะคอกเซียนะครับอะคอกเซียเซเลเบรกนี่ใครเป็นโรคหัวใจปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับอันนี้มีผลต่อหัวใจค่อนข้างเยอะนาพ็อกเซนกินได้ถ้าแพ้พาราแต่ถ้าไม่แพ้พารากินพาราไปก่อนนะครับแต่กลุ่มยา NSAID นะต้องกินหลังมื้ออาหารนะครับห้ามกินตอนท้องว่างเพราะยา NSAID เขาไปยับยั้งเอนไซม์ที่ชื่อว่า COX-2 พอเขาไปยับยั้งเอนไซม์นี้กระเพาะอาหารเราจะสร้างเมือกเยื่อบุชั้นหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เราทนต่อกรดน้ำย่อยในอาหารเราลดลงดังนั้นใครที่เป็นกรดไหลย้อนโรคกระเพาะเพราะถ้าคุณกินนี่คือสาเหตุที่คุณเป็นโรคกระเพาะที่ทำให้คุณแสบท้องปวดท้องนะครับนี่เป็นหนึ่งในสาเหตุนะแล้วโรคกรดไหลย้อนก็โรคกระเพาะมันไม่ได้เกิดมาจากคุณทำ IF นะครับแต่มันมาจากเราติดเชื้อ Helicobacter pylori กับการที่เรากินยา NSAID พร่ำเพรื่อยาตัวต่อไปคือยาแก้แพ้ถ้ามีน้ำมูกเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้โควิดมันจะมีน้ำมูกนะครับ1ยาแก้แพ้นะครับบ บ้านๆเลย CPM Zyrtec Telfast กินครั้งละ 1 เม็ดทุกๆ 6 ชั่วโมงพอ แล้วกินอย่าไปขับรถเพราะมันจะง่วง ถ้าอยากกินแบบไม่ง่วงเอา Gen 2 มีชื่อว่า Desloratadine Aerius หรือจะเป็น Xyzal หรือว่า Levocetirizine สำหรับยาแก้แพ้นะครับ Aerius อันนี้ก็จะเป็น Gen 2 เหมือนกัน จะเป็น Montek ก็ได้เนาะแต่ Montek เนี่ยราคามันจะสูงเนาะเอาแบบบ้านๆเลย Loratadine นะครับเพื่อนๆถ้ามีน้ำมูก ถ้ามีผื่นก็กินได้ แต่ถ้ามีผื่นแล้วหายใจไม่ออกรีบไปโรงพยาบาล ยาแก้ไอต้องเตรียม แต่ถ้ามีเสมหะต้องมีส่วนประกอบของยาละลายเสมหะด้วย คือต้องมี NAC ด้วย พวกซิสเตอีน N-acetyl cysteine หรือว่า bromhexine GG นะครับ guanylyl glycolate นะครับ อันนี้เป็นยาแก้ไอ ambroxol bisolvon NAC 3 ตัวนี้นะครับ หรือว่า dextromethorphan ที่มีส่วนผสมของสารละลายเสมหะ ห้ามไปซื้อยาแก้ไอที่ไม่มีสารละลายเสมหะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีเสมหะแล้วมันกดการไอของเรา ถ้าเกิดแน่นจมูกหายใจไม่ออกเลยนะ สเปรย์พ่นจมูกนะครับเพื่อนๆผมมีหลายแบบนะครับ แบบไหนก็ได้ปรึกษาเภสัชก่อน ข้อต่อไปครับ เรื่องของยาฟ้าทลายโจรอันนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ topic อื่นเนาะซึ่งจริงๆผมเคยพูดเรื่องของยาฟ้าทลายโจรไว้แล้วนะครับ ใครอยากดูไลฟ์นั้นเนาะคนดูประมาณ 4 ล้านกว่าเลยเนาะพิมพ์ว่าฟ้านะครับเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าคลื่นไส้อาเจียนนะครับจะแบ่งเป็นยา 2 กลุ่มนะครับที่เราต้องเตรียมอาจจะเป็นยากลุ่มแผนตะวันตกนะครับก็จะมียาเมโทโคลพาไมด์นะครับดอมเพริโดนถ้าเป็นยาแผนไทยก็จะเป็นพวกขมิ้นชันเม็ดพวกนี้ก็จะช่วยได้นะครับถ้าเกิดเรามวนท้องคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำเลี่ยงอาหารดิบเลี่ยงอาหารย่อยยากเลี่ยงของทอดเลี่ยงของมันนะครับเลี่ยงอาหารรสจัดกินอาหารปรุงสุกกินอาหารอ่อนๆเนาะโจ๊กข้าวต้มหรือว่าเกาเหลาอะไรก็ได้ที่มันร้อนๆที่มันปรุงสุกที่มันย่อยง่ายแล้วถ้าเกิดเรากินอะไรไม่ได้เลยอ้วกแตกอ้วกแตนถ่ายท้องนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งคือเกลือแร่ ORS วิธีกินเกลือแร่ฉีกเกลือแร่เทใส่น้ำประมาณ300 ซีซีนะครับจิบอย่ากระดกดื่มทีเดียวหมดถ้าถ่ายท้องครั้งหนึ่งกินเกลือแร่1ซองเกลือแร่มีหลายยี่ห้อมีหลายแบบนะครับออริด้านะครับ ORS นะครับได้หมดเลยปวดท้องก็จะมียาอีกตัวหนึ่งนะครับปวดท้องจากถ่ายท้องนะติดโควิดก็ถ่ายท้องได้นะครับเตรียมยาบัสโคแพนเอาไปหาซื้อมานะทีนี้ไปเรื่องของอุปกรณ์สิ่งที่คุณต้องมีถ้าติดโควิดอยู่บ้าน 1 เครื่องวัดออกซิเจนนะครับไปดูลอกเลียนแบบออกซิเจนของโมก็ได้พิมพ์ว่าออกพิมพ์ว่าออกนะครับ แผ่นฆ่าเชื้อนะครับแผ่นแอลกอฮอล์นะครับต้อง 75% บวกบวกขึ้นไปนะครับเพื่อนๆไปดูว่าผมใช้ตัวไหนพิมพ์ว่า L นะครับแมสต้องเตรียมไว้แยกเลยถุงดำถุงแดงเก็บฆ่าเชื้อขยะนะครับทิชชู่แห้งทิชชู่เปียกแยกกันออกมาเลยนะครับต้องมีไว้นะครับเรื่องของสารเสริมอาหารสารเสริมอาหารก็สำคัญเช่นเดียวกันสารเสริมอาหารที่จะทำให้ภูมิคุณแข็งแรงขึ้น top 1 วิตามิน D3 K2 เป็นฮอร์โมนควบคุมภูมิคุ้มกันพิมพ์ว่า D K นะครับพิมพ์ว่า DK อันที่2ครับคือสังกะสี สังกะสีควรจะต้องเป็น chelate form ด้วยนะครับเพื่อนๆพิมพ์ว่าสังกะสีนะครับอันที่ 3 วิตามินซีเน้นนะครับจากอาหารธรรมชาติก่อนไปกินฝรั่งส้ม citrus fruit หรือว่าจะเป็นทับทิมตระกูลเบอร์รี่กีวีทองหรือว่าพริกหยวกเหลืองแดงนะครับถ้าจะซื้อวิตามินซีเป็นอาหารเสริมควรจะต้องมาจากแหล่งธรรมชาตินะครับตอนนี้หมอกำลังนำนะครับให้ญาติส่งมาให้ก็คือจะเป็นฟอร์มธรรมชาติ 4 ตัวนะครับคามู acerola cherry rosehip แล้วก็สารไบโอฟลาโวนอยด์นะครับใครอยากได้สูตรนี้พิมพ์ว่าวิตามินซีธรรมชาติกลูตาไทโอน liposomal กลูตาไทโอนช่วยเพิ่มภูมิแล้วก็บำรุงตับลดภาวะอักเสบได้นะครับเพื่อนๆพิมพ์ว่ากลูตานะครับเรื่องของ resveratrol ก็อาจจะช่วยเพิ่มภูมิได้เขาเป็นสารสกัดจากเปลือกองุ่นแดงครับก็อาจจะช่วยบำรุงเซลล์แล้วก็จริงๆแล้วเขาเป็นสารชะลอวัยยังไม่มีงานวิจัยในคนนะแต่ในสัตว์มีใครอยากศึกษาเพิ่มก็พิมพ์ว่าย้อนวัยนะครับเรื่องของสารเสริมอาหารแมกนีเซียมนะครับก็มีบทบาทช่วยวิตามินดีให้เขา active ด้วยนะครับพิมพ์ว่าแมกนีเซียมสุดท้ายเลยถ้าใครหา CoQ10 โอเมก้า 3 ผมพูดไว้ในไลฟ์เมื่อวานว่าเขามีกลไกยังไงนะครับในการช่วยลดภาวะอักเสบเวลาเราป่วยหรือว่าเวลาเรามีภาวะอักเสบในร่างกายซึ่งนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะเวลาเราติดโควิดคือเราจะเกิดภาวะอักเสบในหลอดเลือดในปอดในอวัยวะที่น้องโควิดเข้าไปเนี่ยดังนั้นการเสริมโอเมก้า 3 CoQ10 ก็ช่วยได้นะครับเพื่อนๆพิมพ์คำเดียวนะครับว่าหัวใจสุดท้ายเลยนะครับเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับถ้าเกิดใครติดโควิดตอนนี้อยู่ 1. กินอาหารธรรมชาติเท่านั้นหมายความว่าเลี่ยงอาหารสำเร็จรูปเลี่ยงอาหารแปรรูปเลี่ยงอาหารทอดเลี่ยงอาหารดิบเลี่ยงอาหารดองเลี่ยงอาหารรสจัดเลี่ยงอาหารหวานเลี่ยงน้ำหวานเลี่ยงทุกอย่างที่มีน้ำตาลน้ำตาลจะลดภูมิคุ้มกันของเพื่อนเลี่ยงของทอดเพราะของทอดจะยิ่งทำให้ร่างกายเราอักเสบอีกอันนึงที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการนอนอย่าเล่นมือถืออย่าดูทีวีอย่าเพิ่งไปทำงานนะครับก็ไปนอนพักผ่อนให้เยอะถ้าจะให้ดีนะครับดื่มน้ำแร่ไม่เอาน้ำ RO ไม่เอาน้ำอัดลมนะครับไม่เอาน้ำสมุนไพรที่มีรสหวานแล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดมีอาการอันตรายทวนใหม่นะอาการอันตรายไหนห้ามนิ่งนอนใจอันแรกนะครับหายใจหอบเหนื่อยอันที่ 2 มือซีดเท้าซีดปากซีดไม่มีแรงลุกไม่ไหวอันที่ 3 ระดับออกซิเจนในเลือดตกจะรู้ได้ยังไงต้องวัดเครื่องวัดออกซิเจนในเลือดพิมพ์ว่าออกอันที่ 4 เจ็บแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกไอเป็นเลือดอันนี้อันตรายนะครับอันที่ 5 ปวดหัวรุนแรงเฉียบพลันหรือว่าจุกแน่นเฉียบพลันอาจจะมีลิ่มเลือดอุดตันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากอัมพฤกษ์อัมพาตหรือมาจากโควิดหรือมาจากอะไรถ้าปวดหัวรุนแรงเฉียบพลันมีชาครึ่งซีกแขนขาอ่อนแรงอันตรายนะครับต้องรีบไปโรงพยาบาลคุณจิราพรถามว่ากิน CoQ10 ของโมกแล้วต้องเสริม fish oil ไหมเสริมด้วยก็ได้นะครับเพราะว่า CoQ10 ของโมกเนี่ยมีโอเมก้า 3 ประมาณ 150 มิลลิกรัมเท่านั้น วันหนึ่งโอเมก้า 3 สัก 1,000 มิลลิกรัมได้ก็จะดี อาจจะไปเสริมจากน้ำมันกุ้งที่มีโอเมก้า 3 มี astaxanthin astaxanthin เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก ที่ช่วยเคลือบบำรุงผิวพรรณเราได้ ช่วยทำให้ลดการทำลายล้างจากแสงแดดนะครับเพื่อนๆพิมพ์คำเดียวว่ากุ้ง ใครอยากดูสารสกัดอะไรเพิ่มภูมิ พิมพ์ว่าวิตามินนะครับหรือ add ไลน์ @หมอโอ๊คมานะครับให้ความรู้การเตรียมยาการปฏิบัติตัวที่บ้าน ถ้าเราติดโควิด ให้เราไม่เอาเชื้อไปแพร่ ให้อาการไม่หนักนะครับหมอขอตัวไปก่อนนะครับ ผมหมอโอ๊คสวัสดีครับ